ไปฟังเพลงนี้กันเลยคิดถึงทุ่งลุยลาย
อ๋อ
แม่ไอ้สุกไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเด นี่เป็นเจ้าร้องของผู้สาวพันไอเอ นี่เป็นเจ้าร้องของ
คำจำกัดความที่ว่า ดำมหาเสน่ห์
ว้าวมันยังไงกันนะลูกสาว
เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขห้าครับ
น้องยุ้ยยัดเยอะ ว้า
ว้าวแม่ฮายอภพรตัดผมสั้น
วคุณแม่
คุณแม่
แม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีจ้า
เอาล่ะครับนี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลขห้าของคุณเอกกี้และคุณอ้นเห็นหน้าเธอคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบสาม
หกสิบสามค่ะ
หกสิบสามปีคำตอบแรกของคุณครับ คุณปิงปอง
คุณแม่เนี่ยก็คือแม่ฮายอภพรที่ตัดผมสั้นมาในรายการของเรา
ฮะใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เพราะตำแหน่งยานัทวานของคุณแม่
อยู่ตรงนั้น
คือตำแหน่งเดียวกันกับแม่ฮายก็น่าจะไม่หนีแม่ฮายหนูคิดว่าคุณแม่เนี่ย ห้าสิบเจ็ด
อ่าคุณเอกกี้คุณโอ๊ตคุณยังมีสามตัวช่วยเหลืออยู่คือโคสอัพความทรงจำและเหตุการณ์ใช้ตัวช่วยไหม
ใช่ครับ
ใช้ตัวไหนครับ
เหตุการณ์
เหตุการณ์อ่าเราไปดูเหตุการณ์นี้กันครับว่าเกี่ยวข้องกับปรัศนีอย่างไร พิธีส่งมอบถนนมิตรภาพให้กับประเทศไทย
โอ้ย จำได้
ว้าย
ไปเป็นพิธีกรงานอีเวนต์นี้ไงเราสอง
คุณคะ
ในปีเดียวกันกับที่ปรัศนีท่านนี้เกิดครับ
คนไง อ่าเราเกิดยัง
เออยังยังไม่เกิดจ้ะ เธอโป๊ะจ้ะ
คุณคะ
เราเกิดยัง
สิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่หกสิบสามปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
กดกันเนาะ
พี่กดพี่กด
กดเปลี่ยนคำตอบจากหกสิบสามปีจะเปลี่ยนเป็น
กดเปลี่ยนเลยด้วย หกสิบสองค่ะ
หกสิบสองปีลดลงมาหนึ่งปีปรัศนีหมายเลขห้าครับคุณอายุหกสิบสองปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เย็นจิตพอทีวีนะคะ
อ่าพี่เย็นจิต
ค่ะ
อ่า พี่เย็นจิตอายุ
อายุหกสิบสี่
ว้าย
หกสิบสี่ปี
ไกลมาก
อูตอนแรกตอบมานี่ใกล้เคียงมากแล้วนะ
ไกลมาก
โอ
ฮะเอ้ อ
พี่
มีความรู้สึกว่าประมาณนี้แหละเนอะ
พี่ดูอ่อนวัยมากอ่ะ
พี่เย็นจิตพรเทวีอ่าขอโทษนะครับคำจำกัดความดำมหาเสน่ห์นี่คืออะไรอ่ะ
ค่ะ สีผิวแต่ว่าเป็นคนที่คุยเก่งยิ้มเก่งค่ะ
อืมใครอยู่ด้วยก็แบบเออรู้สึกมีความสุข
ก็ ใช่ใช่ค่ะก็อาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าเออเธอนี่มีเสน่ห์ดีนะอาจารย์ที่แต่งเพลงให้ร้องนะคะ
ครับ
ท่านก็เลย แต่งเพลงดำมหาเสน่ห์ให้ร้องก็เลยเป็นที่มาของ
อ๋อ นี่ชื่อเพลงด้วย
มีชื่อเพลงด้วยค่ะดำมหาเสน่ห์
อ่า นอกจากดำมหาเสน่ห์แล้วยังมีเพลงไหนที่แบบสร้างชื่อให้พี่เย็นจิตบ้าง
เพลงสร้างชื่อมีเยอะนะคะมีคิดถึงทุ่งลุยลาย
ว้าวดังมากกระเทย
อืม
ค่ะ
เต้นกันทั้งบาง
นี่แหละของพี่เย็นจิตพรเทวี
แม่เองเหรอ
ใช่
ว้ายว้ายแม่
ค่ะ
อ่า
จ้า
อ่าแล้วมีเพลงอะไรฮะ
ค่ะ แล้วก็มีเพลงลูกชายลุงอินนะคะแล้วก็มีเพลงสาวเมืองจันทร์คิดถึงอีสานที่ร้องแก้กับพี่สายันสัญญานะคะตอนนั้นดังมากแล้วก็ต่อมาก็หันเหมาพลิกตัวเองมาเป็นมาร้องหมอลำก็คือ
อ่า อืม อ่า อ่า
สาวดำลำพันธ์
อืม
ผัวสามสไตล์
อืม
นะคะแล้วก็สาววันบอกกล้าเสียงนะคะค่ะ
นี่พี่เย็นจิตนี่ต้องบอกว่าห่างหายจากการออกทีวีไปนานมากเลย
นานค่ะ
อ่าไปทำอะไรยังไงอะพี่
ไปปฏิบัติธรรม <laughs> ค่ะ
อืมไปปฏิบัติธรรมที่ไหนครับ
อยู่ที่สวนธรรมค่ะสวนธรรมตอนนี้กำลังสร้างสวนธรรมอยู่ก็คือชื่อสวนธรรมสาวดำค่ะสวนธรรมสาวดำค่ะ
อยู่ที่
อยู่ที่อำเภอแวงน้อยอ่านะคะจังหวัดขอนแก่นค่ะ
โอ้โหนี่สายบุญที่แบบ
ค่ะ
ชอบไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปทำบุญ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับโอ้โห
ค่ะ
อ่ะงั้นถ้าวันนี้พี่เย็นจิตมาร่วมรายการกับเรา
ค่ะ
คิดถึงทุ่งลุยลายหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ได้ค่ะ
อ่ะไปฟังเพลงนี้กันเลยคิดถึงทุ่งลุยลา
อ๋อ
ย
จากอีสานบ้านนา มาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ ห่างอยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลง หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม้วันเกลง อยู่บ้านนาป่าดอนอย่าฟังเวงบ่ได้แกล้งพี่พลายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจ บ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงแน่นเหนียว อยู่กรุงละหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงละหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังเปลี่ยวใจตัวเอง ไอ้สุกไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเด นี่เป็น เสียงร้องของผู้สาวพนายเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวพนายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยลั่งไหล อยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกละ ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมั่น ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมั่นคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ไปจ้ะพี่เอเดินไปจ้ะเดินไปแบบเออ feel จ้ะเดินไปอย่างนี้จ้ะ
อืม ผมเมื่อกี้ต้องเต้นเต้นกับปิงปองอยู่ข้างล่างอย่างนี้เลย
ใช่
คิดถึงทุ่งลุยลายโอ้โห
ค่ะ
ได้ฟังต้นฉบับร้องแล้วแบบคิดถึงจริงๆสำหรับพี่เย็นจิต
ค่ะเป็นเพลงเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้คุณแม่ตั้งแต่ที่แรกเลยนะคะจนมาทุกวันนี้นะคะ
ครับ อ่างั้นถ้าตอนนี้เมื่อกี้เห็นพูดถึงการปฏิบัติธรรมถ้าท่านผู้ชมสนใจไปได้ที่ไหนยังไง
ค่ะ ไปที่สวนธรรมสาวดำนะคะสวนธรรมสาวดำ อยู่ที่อำเภอแวงน้อยค่ะบ้านละหานาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะ
อ่าถ้าตอนนี้ท่านผู้ชมดูอยู่อยากจะเข้าไปแบบดูรายละเอียดข้อมูลไปได้ที่
ก็เข้าเข้าไปใน
Facebook
Youtube อ่ะค่ะ
อ่า YouTube มีอะไรครับ
ก็อยู่เสียพิมพ์ว่า YouTube สาวดำสาวดำพารวยก็ขึ้นเลยค่ะ
อ๋อโอเคนะไปติดตามรายละเอียดในนั้นได้
ค่ะอันนั้นแหละค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็กำลังสร้าง
อ่าโอเควันนี้นะครับขอบคุณนะครับพี่เย็นจิตพรเทวี ขอบคุณครับ
อยากเชิญชวนทุกคนนะฮะมาร่วมกันนะฮะสมทบทุนนะฮะโครงการเพื่อสมทบทุนรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะฮะมาช่วยกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ